สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบ้านสวน ศศิภาบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันบอนสีราคาหลักสิบนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วแต่ว่ามีแต่ไซส์ไซส์โตๆแล้วก็แข็งแรงนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีทั้งบอนมีชื่อแล้วก็ลูกไม้นะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเรามีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ กัญญาวัชระค่ะ กัญญาวัชระบอนป้ายชมพูแบบนี้นะคะ อยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วแต่ว่าต้นโตแล้วแบบนี้เลย แล้วก็ป้ายสวยมากนะคะ นี่นะคะ กัญญาวัชระนะคะ ต้นนี้เอาไปที่ เจ็ดสิบบาทนะคะ กัญญาวัชระป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะต่อไปจะเป็นยักษ์วิชุดานะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆเลย ยักษ์วิชุดาค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางนี้เราแบ่งให้ในราคาห้าสิบบาทนะคะ บอนป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กัญญาวัชระไซส์เดียวกันก็มีนี่นะคะ มีประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ แล้วก็ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะคัดเฉพาะต้นที่ป้ายนะคะ แบ่งปันให้ในราคานี้นะคะสนใจโทรมาได้เลยนะคะ มีอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นค่ะ มาดูกันที่ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ กระถางนี้มีทั้งหมด สองต้นนะคะ สองต้นในกระถางนะคะ เอาไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ มีสองต้นในกระถาง แล้วก็ต้นนี้ กระถางนี้เป็นชายชลนะคะชายชล แต่รู้สึกว่าจะมีปืดๆเขียวๆขึ้นมาด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ กระถางนี้มีสองต้นในกระถางนะคะ เอาไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชายชลค่ะ ต่อไปต้นนี้เป็นตะวันฉานนะคะ ตะวันฉานเป็นบอนที่จะออกสีจะออกเข้มๆแดงๆดำๆนะคะยิ่งโตยิ่งดำค่ะ เป็นบอนสีเข้มนะคะ ออกไปทางโทนดำนะคะ ตะวันฉานกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปใครชอบลูกไม้ใบกลมคะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใบกลมค่ะ กับสีชมพูนะคะ สวยมากๆเลย กระดูกชมพูแป๊ดเลยนะคะ ตัวนี้สีสวยแน่นอนนะคะ โตขึ้น ห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ ตัวนี้เป็นปราสาทปราสาททองแผง อันนี้คือปราสาททองแผงนะคะ แผงใบหอกแบบนี้นะคะ แต่กระดูกยังสีแดงนะคะ แล้วก็ยังมีเม็ดสีแดงกัดมานะคะ อันนี้ลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะ ใครชอบไม้แปลกๆแผงๆนะคะ ต้นนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้แผงมาจากปราสาททองนะคะ ลูกไม้สวย ลูกไม้ต้นนี้สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วต้นใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะ ปกติลูกไม้ลายสวยๆแบบนี้เราจะแบ่งกันที่กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ วันนี้ต้นนี้นะคะ เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้กระถางนี้นะคะ ด่างลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะคะ พื้นใบแดงค่ะ สวยมากนะคะ ไซส์ใหญ่มากด้วยนะคะ นี่ใหญ่เลยนะคะ ลูกไม้ค่ะ ต้นนี้ฟอร์มประกวดเลยนะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจต้นนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ส่งมาได้ให้บุ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นปราสาทเพชรค่ะ ปราสาทเพชรนะคะ ตรงพื้นใบที่ขาวๆ เอ่อ เขียวอ่อนแบบนี้นะคะ เขาจะกัดสีออกแดงส้มนะคะ แล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะ แต่ว่าต้นนี้อาจจะป้ายมาช้าหน่อยนะคะ แต่ใบนี้ก็เริ่มป้ายมาแล้วนะคะ ปราสาทเพชรค่ะ วันนี้ฟอร์มแบบนี้นะคะ เอามาแบ่งให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ปราสาทเพชรค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นเท้าลำไพสีแดงนะคะ ห้าสิบบาท ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ แดงทั้งก้าน แดงทั้งใบเลยนะคะ สวยมากค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรือง รัตนรุ่งเรืองค่ะ กัดสีกัดเม็ดแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเท้าลำไพนะคะ เท้าลำไพปกติเขาจะเป็นบอนป้ายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แดงป้ายเขียวแบบนี้นะคะ เท้าลำไพกระถางสี่ต้นนี้ไซส์ค่อนข้างโตเลยนะคะ แล้วก็ป้ายสวยๆเลย ต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ เท้าลำไพนะคะ กระถางนี้ค่ะ เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้บอนกาบฉัตรชบาสวยมากนะคะ ฉัตรชบากระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ฉัตรชบาค่ะ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบแดงนะ ลูกไม้สีแดงนะคะ ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ใบเริ่มอยากเริ่มผิวนะคะ แดงเข้มมากๆเลยนะคะเนี่ยให้เทียบดู สวยมากค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ มีต้นนี้ด้วย กำเนิดทรัพย์ น่ารักมากเลยนะคะ กำเนิดทรัพย์ค่ะ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นไม้มีจำนวนน้อยนะคะ บุ้งน่าจะมีแค่ต้นเดียวหรือสองต้นนี่แหละค่ะ ใครอยากได้ต้นนี้ไปเก็บสะสมนะคะ รีบเลยนะคะ กำเนิดทรัพย์ค่ะ ต้นนี้นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้เป็นม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลห้าสิบนะคะ กระดูกสวยมากเลยอะ ต้นนี้เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ ไซส์ใหญ่มากในกระถางสี่ค่ะเนี่ยค่ะ ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใบคือเท่าฝ่ามือเลยนะคะ ต้นนี้หลวงปู่ทิมนะคะ กระดูกเข้มๆแบบนี้ค่ะ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ เอาไปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบบอนกระดูกเข้มๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ห้าสิบบาท หลวงปู่ทิมนะคะ ตัวนี้ก็ลูกไม้ชมพูนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ กัดลายแบบนี้นะคะ กัดสีชมพูแบบชมพูสดใสเลยนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นบอนกาบพรมณีนะคะ พรมณีกระถางสี่นะคะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ พรมณีนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะอันนี้ลูกไม้ค่ะ โอ้สวยมากค่ะ ลูกไม้ต้นนี้ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ กระถางสี่ ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ ใบห่อขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะปราสาทปราสาทเพชรนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สีจะเป็นสีแดงออกส้มๆนะคะ ตรงพื้นใบ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ อันนี้เรามีแบ่งประมาณ สามสี่ กระถางนะคะ ใครสนใจปราสาทเพชร เป็นบอนสีที่ใบแข็งแรงแล้วก็ทรงใบสวย ก้านแข็งแรงนะคะ ตัวนี้สีสวยด้วยนะคะ เราแบ่งในราคา ห้าสิบบาท ปกติจะไม่ใช่ราคานี้นะ สำหรับปราสาทเพชรนะคะ อันนี้ชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีป ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มี อันนี้นาลีบุรพานะคะ นี่ค่ะ นาลีบุรพาเป็นบอน เอ่อ พื้นใบชมพูป้ายเขียวนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ สวยมาก แต่ถ้าเป็นเท้าลำไพจะเป็นแดงนะคะ แต่ถ้านาลีจะเป็นสีชมพูค่ะ หวานๆเลยนะคะ ต้นนี้เป็นเพชรจรัสแสงค่ะ นี่นะคะ กัดหลายสีแบบนี้เลยกระถางสี่นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ เพชรจรัสแสงนะคะ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าแดงนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ศิลาหุ้มทอง อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรค่ะ สีแดงค่ะ ผ่าจากแม่ด่างแต่ต้นนี้ ด่างน้อยๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นความด่าง แต่ว่ากระถางนี้มีสองต้นนะคะ มณีล้อมเพชร ห้าสิบบาท ทางนี้ก็จะมีลูกไม้บอนกาบนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ จะออกสีเขียวชมพูน้ำตาลนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ตะวันฉานสีกำลังเริ่มเข้มเลยนะคะ ตะวันฉาน ใครชอบบอนสีแบบนี้นะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลูกไม้ ลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟสีออกชมพูนะคะ กระถางนี้ห้าสิบบาทค่ะ เล็กกว่ากระถางทางโน้นนะ กระถางนี้ห้าสิบนะคะ ลูกไม้สวยๆเลยนะคะ กระถางนี้ก็ พรมณีค่ะ สีสวยมากนะคะ พรมณีห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ อันนี้หลวงราชเสน่หา ฟอร์มนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีชมพูนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้น ลูกไม้ต้นนี้สีหวานมากนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ เดี๋ยวไปดูอีกตู้นะคะ ตู้นี้ บอนไม่ค่อยเยอะ อืม ตู้นี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็จะมี นาลีบุรพานะคะ ป้ายชมพูแบบนี้นะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็บอนเหลือง บอนเหลืองก็มีค่ะ ขุมทองค่ะ ขุมทองสวยๆเลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ขุมทอง อันนี้เป็นปู่ทิมนะคะ กระดูกสวยค่ะ หลวงปู่ทิมกระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ พรเจ้าสัวด่างนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ กระถางนี้อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ แต่ว่าต้นโต แล้วก็ด่างสวยด้วยนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชร ศิลาเพชรนะคะ ลายสวยๆเลยนะคะ สีสวยแบบนี้นะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ศิลาเพชรค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ต้นนี้เป็นรักเอยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ รักเอยด่างนะคะ ด่างน้อยๆ แต่ว่ากระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ รักเอยกระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ด่างนะคะ อันนี้เป็นซับพูนผล ซับพูนผลกระถางนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ด่างสวยมากค่ะ ซับพูนผลนะคะ กระถางสี่ ต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นมณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์ด่างสวยกระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ มณีจันทร์ค่ะ ด่างสวยเลยนะคะ ต้นนี้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ อันนี้ใบกลมน่ารักเลยนะคะ คะนึงหา ต้นนี้มีชื่อว่าคะนึงหานะคะ ต้นนี้ห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะ ใบดกมากนะคะ แล้วก็ลายใบแบบนี้นะคะ ใบมนๆค่ะ น่ารักมากนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะ นี่ค่ะรักเอ่ย รักเอ่ยต้นนี้ก็เล็กนะคะ ต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะคะ ใครไวใครได้นะคะ รักเอ่ยห้าสิบบาท นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ศิลาเพชร แดงๆเลยนะคะ ศิลาเพชรค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ต้องเอาบอลมาเติมตู้อีกนะคะเนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้เป็นสมบัติสยามนะคะ สมบัติสยามนะคะ ป้ายด้วยนะคะ ต้นนี้ห้าสิบบาทนะคะ สมบัติสยาม ลูกค้าสนใจบอนสีต้นไหนนะคะ ทักแชทหาลูก หาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสั่งโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ส่วนของเราค่าส่งเป็นเหมาๆนะ แพ็คส่งอย่างดีนะคะ ครอบแก้วค่ะ เราจะไม่ได้ถอดกระถางนะคะ เราจะส่งครอบแก้ว แล้วก็ส่งทั้ง กระถางเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางเลี้ยงต่อได้เลยนะคะ ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่มีความบอบช้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่สวนเราจะแพ็คให้อย่าง อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ด่างแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ไอ้หมื่น ต้นนี้คือไอ้หมื่นนะคะ แผงใบสีค่อนข้างเข้มนะคะ ปกติไอ้หมื่นจะสีแดงนะ แต่อันนี้จะเป็นสีแดงแบบออกมืดๆนะคะ แล้วก็ด่างป้ายแดงนะคะ แบบนี้นะคะ ไอ้หมื่นต้นนี้ห้าสิบบาทนะคะ ด่างน้อยนะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ต้นนี้ด่างน้อยนะคะ เราแบ่งปันให้ในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ไอ้หมื่นค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้คือสัจธรรมนะคะ สัจธรรม เป็นบอนโชว์กระดูกแบบนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นบอนเก่าด้วย ต้นนี้เอามาแบ่งให้ในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มี อันนี้เราแยกหน่อไว้นะ พรหมพิมานค่ะ กระถางสี่นะคะ ต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต้นนี้น่าจะมีตั๊กแตนมากินใบบอนนะคะ มีบางต้นที่แบบใบแหว่งๆ ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้เป็นมิตรไมตรีนะคะ มิตรไมตรีค่ะ เขาจะกัดสีแดงนะคะ สวยมาก นี่นะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ มิตรไมตรี แล้วก็มีธาตุบางแก้วสีสวยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ธาตุบางแก้ว ฟอร์มสวยๆสีสวยแบบนี้นะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าสวยมากนะคะ ไซส์ก็ค่อนข้างโตเลยนะ เราแบ่งให้ในราคาสุดคุ้มเลยนะคะ กระถางละห้าสิบบาท มีจำนวนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามีจำนวนอยู่นะ ส่วนรักเอยด่างน้อยแล้วก็กระถางสี่แล้วก็ห้าสิบเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องต้อง ขอจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดถ้าเห็นต้นไหนที่บุ้งยังไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็สนใจ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ค่าส่งของเราเป็นเหมาๆนะคะ เราจะมีรอบส่งในวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราจะส่งทั้งหมดสองรอบนะคะ ก็จะเป็นขนส่งไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลายทางหรือโอนนะคะ ที่สวนจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของตกค้างนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็ถึงมือลูกค้าได้เร็ว แล้วก็ไม่เสียหายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สนใจบอนสีต้นไหนนะคะ จดชื่อพร้อมราคาแล้วก็แอดไลน์หรือไม่ก็โทรมาหาบุ้งโดยตรงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ